น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ใฝ่เรียนรู้สามัคคีมีวินัย
สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังรับชมวิดีโออยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูเหมือนเดิมนะครับ คุณครูหลีมหรือคุณครูสุริยะ สุริยันยงค์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่หก ก็เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนๆของครูนะครับ วันนี้ก็เราเข้าสู่เนื้อหาในคลิป ที่หกนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนกันในวันนี้เนี่ยก็ขอนักเรียนเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาเหมือนเดิมก็คือสมุด กับปากกานะครับ ก็สำหรับเนื้อหาเนี่ยก็ยังอยู่ในเรื่องของการแยกสารผสม นักเรียนได้เรียนเรื่องการ หยิบออกนะครับ การร่อนไปแล้วเนี่ยสำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูก็จะขึ้นเนื้อหาในเรื่องของ การแยกสารผสมในหัวข้อของการใช้แม่เหล็กดูดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าวิธีการแยกสารผสมโดยใช้แม่เหล็กดูดเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างไปรับชมวิดีโอของครูได้เลยครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พบกับครูอันเช่นเคยนะคะ ผ่านมาแล้วนะคะนักเรียนสำหรับการแยกสารผสมทั้งสองวิธีนั่นก็คือการหยิบออกแล้วก็การร่อน ก่อนอื่นต้องมาถามนักเรียนก่อนเลยค่ะว่าสารผสมคืออะไรยังจำกันได้ไหมคะ สารผสมก็คือสารที่ประกอบด้วยสารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปค่ะ สารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปจะผสมอยู่รวมกันซึ่งเราสามารถจำแนกสารผสมเนี้ยโดยใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์ในการแยก หากสังเกตเห็นว่าสารผสมนั้นมีลักษณะผสมเป็นเนื้อเดียวกันจะเรียกว่าสารเนื้อเดียวซึ่งสารละลายถูกจัดเป็นสารเนื้อเดียวนะคะ ตัวอย่างเช่น น้ำโซดา น้ำเชื่อม น้ำเกลือ และหากเราสังเกตเห็นสารเนื้อผสมมีลักษณะไม่ผสมกลมกลืนกันหรือไม่รวมเป็นเนื้อเดียวกันเราจะเรียกว่าสารเนื้อผสมค่ะเช่น พริกน้ำปลา พริกเกลือ ซึ่งสารผสมบางชนิดถูกจัดเป็นสารแขวนลอย นักเรียนคะ สารแขวนลอยก็คือสารเนื้อผสมที่ของแข็งไม่ละลายในของเหลวนั่นเอง โดยเนื้อสารที่เป็นของแข็งจะกระจายตัวอยู่ในของเหลว เมื่อตั้งทิ้งไว้ก็จะเกิดการตกตะกอน เช่น น้ำโคลน สารรอบตัวเราส่วนใหญ่เป็นสารผสมค่ะนักเรียน หากต้องการแยกสารบางชนิดออกจากสารผสมเพื่อนำมาศึกษาหรือใช้ประโยชน์ต่างๆ เราจำเป็นจะต้องทราบสมบัติของสารที่เป็นองค์ประกอบในสารผสมนั้น และควรเลือกใช้วิธีการแยกสารผสมและอุปกรณ์ที่ใช้ในการแยกสารผสมให้เหมาะสมกับสมบัติของสารที่เป็นองค์ประกอบของสารผสมนั้น โดยวิธีการแยกสารผสมเนี่ยมีด้วยกันมากมายหลายวิธีเลยค่ะ และสำหรับวันนี้เราจะเรียนวิธีการแยกสารผสมเพิ่มอีกสองวิธีค่ะ นั่นก็คือการใช้แม่เหล็กดึงดูดและการรินออกค่ะ มาดูวิธีแรกกันก่อนนะคะ การใช้แม่เหล็กดึงดูด สารที่แยกด้วยการใช้แม่เหล็กดึงดูด เป็นสารผสมที่ในส่วนประกอบของสารผสมนั้น จะต้องมีสมบัติในการถูกแม่เหล็กดึงดูดได้ หรือมีสมบัติในการเป็นสารแม่เหล็ก เช่น ผงตะไบเหล็ก ตะปู ตัวอย่างการแยกสารด้วยวิธีนี้ก็อย่างเช่น การใช้แม่เหล็กดึงดูดเหล็กออกจากกองขยะ การแยกผงตะไบเหล็กออกจากทราย
เราจะแยกผงเหล็กออกจากทรายได้อย่างไร จากภาพผงเหล็กมีขนาดเล็กเท่าๆกับเม็ดทราย แต่ผงเหล็กมีสีเทาดำ ส่วนเม็ดทรายมีสีน้ำตาล จะแยกโดยการหยิบออกได้หรือไม่
ผมคิดว่าไม่ได้ครับ เพราะผงเหล็กและเม็ดทรายมีขนาดเล็กเกินไปจนไม่สามารถหยิบออกจากกันได้
ถ้าใช้การร่อนด้วยตะแกรงได้ไหมคะ
ไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะผงเหล็กกับเม็ดทรายมีขนาดไม่แตกต่างกัน ถ้าร่อนด้วยตะแกรงก็จะลอดผ่านตะแกรงทั้งหมด
แล้วจะมีวิธีใดที่สามารถแยกผงเหล็กออกจากเม็ดทรายได้
เพื่อนๆคิดว่าเราสามารถใช้แม่เหล็กดูดผงเหล็กออกจากทรายได้หรือไม่ เรามาทดลองกันดูนะครับ นำผงเหล็กผสมกับทรายใส่ในถ้วยกระเบื้อง จุ่มปลายข้างหนึ่งของแท่งแม่เหล็กลงไปในสารผสม และคนช้าๆให้ทั่วภาชนะ ยกแท่งแม่เหล็กขึ้น สังเกตและบันทึกผล
เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากได้รับชมคลิปวิดีโอการสอนของคุณครูแล้วนะครับครูหวังว่านักเรียนเนี่ยคงเข้าใจเนื้อหาและได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอการสอนที่คุณครูหามาให้นะครับ สำหรับเรื่องการแยกสารผสมโดยการใช้แม่เหล็กดูดเนี่ยก็คือเป็นการแยกสารผสม ในส่วนของสารผสมที่มีสมบัติในการดูดแม่เหล็ก ดูดออกได้ เรียกว่าสารแม่เหล็ก เช่นผงตะไบเหล็กโดยจะใช้อำนาจแม่เหล็กเนี่ยดึงดูดสารแม่เหล็กนะครับให้แยกออกจากกันเช่นดูดเหล็กออกจากกองขยะหรือแม้แต่การดูดตะปูออกเป็นต้น เมื่อนักเรียนเข้าใจเนื้อหาแล้วเนี่ยคุณครูก็ขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด เหมือนเดิมนะครับเมื่อทำเสร็จก็ถ่ายรูปส่งเข้าไลน์กลุ่มผู้ปกครองโดยจัดเก็บภาพ เข้าสู่อัลบั้มส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์ สองทับสองห้าหกสี่ ได้โดยตรงนะครับ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยส่งงานให้ตรงเวลาเข้าเรียนให้ตรงเวลานะครับมีปัญหาหรือข้อซักถามเนี่ยก็ถามคุณครูได้ตลอดเวลานะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย เนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้นักเรียนห่าง ไกลจากโรคโควิด สิบเก้า ครูขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ